ครับ ให้ไปโหลดแอปตัวนี้มาครับ แอปตัวนี้มานะครับ นี่ อันดับ 2 ครับ กดเข้าไปใน TikTok ครับ แล้วโหลดคลิปนี้มาครับ ต่อไปครับ กดเข้าแอปนะครับ กดเข้าแอปนี้นะครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับ แล้วกดไปที่ตัดต่อวิดีโอครับ แล้วกดมาที่รูปภาพครับ แล้วก็เลือกรูปภาพไปเลยครับ ประมาณเยอะอยู่ครับ ประมาณหลายรูปอยู่ครับ ผมก็กดเข้าไป นี่ครับ ผมอยากเป็นรูปแคม กดเข้าไป นี่ครับ ประมาณ 27 วิครับ แล้วกดเริ่ม แล้วกดมาตรงเพลงครับ ตรงนี้ครับ ปั๊บ มันจะขึ้นเนี่ยครับ นำเข้าแยกเพลงออกจากวิดีโอครับ กดเข้าไปครับ แล้วได้เห็นคลิปที่ผมให้โหลดไหมครับ นี่ครับ คลิปที่ผมให้โหลดนะครับ ก็กดเข้าไปครับ นี่ครับ มันก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วกดตรง มันจะมีรูปตรงนี้ข้างล่างครับ เนี่ย แล้วกดตรงรูปเสาธงนะครับ เนี่ย กดเข้าไปครับ แล้วกดมาที่กำหนดเองครับ ปั๊บ แล้วก็รอครับ รอสักครู่ครับ นี่ครับ มันขึ้นเพิ่มบิตแล้วครับ แล้วกดเริ่ม แล้วกดตามจังหวะเพลงครับ กดตามจังหวะเพลงไปเลยนะครับ นี่ แค่นี้ครับ แล้วก็มานี่ครับ มันอยู่ที่รูปนะครับ แล้วก็เลื่อนรูปมานะครับ ให้ตามจุดนะครับ รูปแรกจุดนี้ รูปสองจุดนี้ รูปสามจุดนี้ครับ เลื่อนทุกรูปเลยครับ ทุกรูปเลยนะครับ นี่ เลื่อนไปเลยนะครับ มันจะมีการสั่นในโทรศัพท์อยู่นะครับ ถ้าเราเลื่อนตรงจุดครับ เลื่อนไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ นี่ครับ แล้วกดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ กดใช้กับทั้งหมดนะครับ รูปแรกนะครับ กดเข้าไปตรงรูปแรกนะครับ แล้วกดแอนิเมชันนะครับ แล้วกดนี่อันที่สองครับ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วกดถูกครับ แล้วก็ลองเล่นดูครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ง่ายๆ ครับ ขอบคุณครับ